โอ้โอ้ โอ้ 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 ก่อนประนมก้มกราบไหว้หญิงและชายได้ฟังก่อนที่จงยับยั้งมาฟังฉันก่อนจะขอให้พรและแน่โยมผู้ฟังอายุวันโน สุโขพรังก็ให้พร้อมพังเพิ่มพูนทวีก็ให้ปรากฏนราบยศสมบัติให้แจ่มจำรัดกันไปในรัฐสมีขอให้ทาวรด้วยพรทั้งสี่ก็มิได้มีนะเจ็บไข้โลคาถ้าจะทำไรหรือจะทำนาจะขายจะค้าเกิดผลกำไรนะรับราชการให้งานได้เรือนให้ขึ้นเงินเดือนนะสมความมุ่งหมายให้ความเป็นอยู่โยมสุขสบายความเจ็บความไข้อย่ามารบกวนก็ให้ใหญ่โต เออ ให้ใหญ่โต และโออาละตึกงามลูรา มีนามีสวนให้งามตั้งหาหน้าตายี่ยวนละมีสัตว์มีส่วนละอ้อเอี่ยมสำอางก็ให้สุขโค และสุขที่ด้วยพรทั้งสี่ไม่มีขัดขวางให้คนรู้จักนะร้องทักทุกทางขอให้มั่งคั่งเพิ่มพูนทวีอายุยืนยาวเป็นเจ้าเป็นนายแล้วมีคนรับใช้นะแลดูตลอดเมื่อยามหน้าหนาวมีคนเฝ้าอ่อนอ่อนเมื่อยามหน้าร้อนให้นอนห้องแอร์ต้มกับพรชัยที่ให้วันนี้สำเร็จอย่างดีละกับโยมทุกคนนะจบแล้วต้องลานารากันไปก่อนนะจำใจจำภาคจะต้องจากจรโอกาสหน้าจะย้อนมาเทศอีกที ช่อละกามดอกลำไยเอ้ยช่อละกามดอกลำไยอยู่ด้วยไม่ได้ต้องไกลลาจรเออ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  เออจากไปอะไรโยมยาก จากไปอะไรธรรมันก็แต่ว่าตัวฉันอาจอาจต้องไปกันหลายวัน บอกเอ่ยบอกพอบอกคุณโยมของฉัน นึกกระดากไม่อยากกวนใจ นึกกระดากออกปากก็เกรงใจขอแบงค์ร้อยอีกสักใบจะเอาไปเติมน้ำมัน อีกร้อยจะมีไหมโยมญาติอีกร้อยจะมีไหมโยมญาติพรุ่งนี้ไม่ต้องบิณฑบาต กลับวัดไปคงนอนฉันไปหลายวัน ดอกเอ๋ยดอกเยาหยอกลอกเล่นโยมฉันดึกแล้วจะเรียกก็เกรงใจ ดึกแล้วจะเรียกก็เกรงใจ เมื่อกี้คุณโยมพ่อตำรวจไม่รู้ว่ายศอะไรสาธุขอให้ได้เลื่อนทุกปีทุกปีนะขอให้หน้าที่ตำแหน่งหน้าที่เพียงหมาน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  บอกเอ๋ยบอกขอบอกคุณโยมของฉัน นึกกระดากลูกพระไม่อยากกวนใจละหมดตัวกันแล้วใช่ไหมถึงเอาแต่มองหน้ากัน มอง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 ทำไมต้องมองไอ้พระไว้วัน มองทำไมไม่เห็นมาให้อะไรกันหรือมองให้พระใจสั่นเมื่อหันหน้ากลับมามอง พระมาเทศให้ฟังด้วยใจ ของอะไรไม่หิวเอามาฝากรักโยมเลยหอบธรรมะดีๆมาฝากไม่หิวของอื่นให้ยุ่งยากหนักไม้หนักมือกันมาทำไม ตอนนี้เดือดร้อนหาเงินผ่อนรถตู้ไม่ไหวโอ้ โอ้โอ้ โอ้ ก่อนประนมก้มกราบไหว้หญิงและชายได้ฟังก่อนนี่จงยับยั้งมาฟังฉันก่อนจะขอให้พรและแน่โยมผู้ฟังอายุวันโน สุโขพรังก็ให้พร้อมพังเพิ่มพูนทวีก็ให้ปรากฏนราบยศสมบัติให้แจ่มจำรัดกันไปในรัฐสมีขอให้ทาวรด้วยพรทั้งสี่ก็มิได้มีนะเจ็บไข้โลคาถ้าจะทำไรหรือจะทำนาจะขายจะค้าเกิดผลกำไรนะรับราชการให้งานได้เรือนให้ขึ้นเงินเดือนนะสมความมุ่งหมายให้ความเป็นอยู่โยมสุขสบายความเจ็บความไข้อย่ามารบกวนก็ให้ใหญ่โต เออ ให้ใหญ่โต และโออาละตึกงามลูรา มีนามีสวนให้งามตั้งหน้าตายี่ยวนละมีสัตว์มีส่วนละอ้อเอี่ยมสำอางก็ให้สุขโค และสุขขีด้วยพรทั้งสี่ไม่มีขัด